สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนการใช้ Social Media Application การสมัครใช้งาน Facebook สำหรับ อี พี หนึ่ง จะเป็นการเข้าใช้งานครั้งแรก การสมัครการใช้งาน Facebook นะคะ วันนี้เดือนเพ็ญจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ Facebook กันนะคะ เริ่มจากเลือกเข้ามาที่แอปพลิเคชันนะคะสำหรับวันนี้เดือนเพ็ญจะพามารู้จักการสมัครใช้งาน Facebook ครั้งแรก หรือสร้างบัญชีใหม่กันนะคะ ให้เลือกไปที่สร้างบัญชีใหม่ด้านล่างได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างเข้าร่วม Facebook ให้คลิกที่ปุ่มเริ่มต้นใช้งานได้เลยค่ะ จากนั้นจะเป็นการกรอกชื่อให้ทำการกรอกข้อมูลของท่านได้เลยนะคะ เดือนเพ็ญจะใช้ชื่อว่า ฟ้าใส ใจดีนะคะ เสร็จแล้วคลิกถัดไปได้เลยค่ะ ต่อมาจะเป็นการระบุวันเดือนปีเกิดนะคะ เสร็จแล้วคลิกปุ่มถัดไปได้เลยค่ะ ต่อมาให้ระบุเพศของเรา เดือนเพ็ญจะเลือกเป็นเพศหญิงนะคะ เสร็จแล้วคลิกถัดไปได้เลยค่ะ เมื่อทำการกรอกข้อมูลเบื้องต้น จะมีหน้าต่างการขอสิทธิการเข้าถึงขึ้นมา ให้คลิกอนุญาตได้เลยค่ะ จากนั้นจะเป็นการระบุหมายเลขโทรศัพท์ของคุณ หรือจะเลือกเป็นสมัครผ่านอีเมลก็ได้นะคะ เดือนเพ็ญจะเลือกเป็นสมัครโดยใช้อีเมลนะคะ ให้เลือกไปที่สมัครใช้งานโดยใช้อีเมลได้เลยค่ะ จากนั้นให้ระบุอีเมลที่จะใช้เพื่อลงทะเบียนใช้งาน Facebook ได้เลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วให้คลิกถัดไปได้เลยค่ะ เมื่อระบุอีเมลเสร็จแล้ว ท่านจะต้องสร้างรหัสผ่านตามมาตรฐานที่ Facebook กำหนดนะคะ ที่สำคัญต้องจำให้ได้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วให้คลิกถัดไปได้เลยค่ะ เมื่อดำเนินการเสร็จแล้วระบบจะสอบถามว่าต้องการบันทึกรหัสผ่านไหม ให้คลิกไม่ใช่ตอนนี้ไปก่อนนะคะ หรือถ้าอยากบันทึกรหัสผ่านไว้ใช้ครั้งหน้าให้เลือกบันทึกไว้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วให้คลิกฉันยอมรับได้เลยค่ะ รอสักครู่ ระบบจะพาคุณไปยังหน้าต่างการยืนยันการสมัครใช้งานนะคะ เมื่อเลือกเป็นสมัครผ่านอีเมล จะมีการส่งรหัสยืนยัน ส่งไปยังอีเมลที่ท่านได้ระบุไว้ก่อนหน้านะคะ หรือถ้าใช้หมายเลขโทรศัพท์ก็จะมี เอส เอ็ม เอส ส่งรหัสยืนยันไปตามเบอร์ที่ได้ลงทะเบียนนะคะ เมื่อกรอกรหัสยืนยันถูกต้อง จะเข้าไปที่หน้าต่างปรับแต่งโปรไฟล์ สามารถเพิ่มรูปโปรไฟล์ของคุณได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้เดือนเพ็ญจะขอข้ามไปก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการสมัครเข้าใช้งาน Facebook ครั้งแรก เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ